สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้มาหน้าครับ มาตัดหญ้ากันเท่หน้า แล้วก็มาเบิ่งเขานำนะครับ กำลังว่าสิกลับบ้านได้ยินเสียงป้อมแปมป้อมแปมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ยมาแต่เช้า เดี๋ยวนี้ นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไร อืม เขาเจ้าเอิ้นปลาข่อนครับพี่น้อง ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย อึ๊บ สองตัวเลย อืม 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 หนึ่ง ตัวหนึ่ง อืม โอ้สามตัว สามตัวเลย ไปใส่ไปใส่ เออ โอ้ย เก่งแท้